อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
ห้ามปรามในเรื่องของความชั่ว พี่น้องครับด้วยเหตุนี้เนี่ยแน่นอนว่าการเป็นมุสลิมนั้นมันจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน จะต้องมีการกระทบกระทั่งกัน จะต้องมีสิ่งที่ว่าเรานั้น ไม่พอใจกันและกันอันนี้เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องครับ แต่การที่เราไม่พอใจการที่เรา ไม่ชอบกันการที่เราทะเลาะกัน การที่เราโกรธกันนั้น มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาความโกรธความนั้นความไม่พอใจนั้นมาทำให้เรานั้นทำไม่ดีต่อพี่น้องของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะฮ์กุรอานในซูเราะห์มาอิดะห์ว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูนูกอวามีนะลิลลาห์ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยืนหยัด เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด ชูฮาดะบิลกิสนะครับอัลลอฮฺ ให้มีเป็นชูฮาดะบิลกิสหมายความว่าจะต้องเป็นพยานในด้านของความยุติธรรม อัลลอฮฺสั่งให้เรานั้นยืนหยัดในเรื่องศาสนาครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เรานั้นจะต้องอยู่ในเรื่องเรื่องหลักการศาสนาที่ผมได้เรียนกับพี่น้องไปแล้วในครั้งก่อนๆการยึดในหลักการศาสนานั้นนอกจากนั้นแล้วน่ะบางทีการยึดของเรานั้นมันเกิดความรุนแรง เกิดความเอียงเองบางคนนั้นเอ็นเอียงไปทางอะไรนะครับกลุ่มของตัวเอง รักอาจารย์ตัวเองจนกระทั่งว่าเขาทำในสิ่งที่ผิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์กุรอานว่าอะไรนะครับชูฮาดะบิลกิสต เราจะต้องเป็นพยานกันในด้านของสิ่งที่เป็นความยุติธรรม หมายความว่ายังไงครับพี่น้องครับหมายความว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ไม่ว่าฝ่ายนั้นนั้นจะเป็นอาจารย์ของเราฝ่ายนั้นจะเป็นพรรคพวกของเราฝ่ายนั้นจะเป็นคนของเราหรือไม่ใช่คนของเราก็ตามฝ่ายเราผิดเราก็ว่าผิดฝ่ายไหนถูกเราก็ว่าถูกไม่ใช่ว่าอาจารย์ฉันครูฉันยังไงก็ถูกกลุ่มฉันยังไงก็ถูกอาจารย์เขากลุ่มเขายังไงก็ผิดเราต้องว่ากันตามอะไรนะครับกาวามีน่ะ จะต้องยืนหยัดในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่อไปนะครับบอกว่าวะลายะจริมันนะกุมชะนะอานุกอมินอะลาอะลาอัลลาตะอดิลุ พวกท่านทั้งหลายจงอย่าทำให้ความเกลียดแค้นความโกรธชังเนี่ย มันทำให้อะไรนะครับทำให้เรานั้นขาดความยุติธรรม อย่าให้ความแค้นมันเกิดความอาธรรมขึ้นในสังคมปัจจุบันพี่น้องก็เห็นนะครับโดยทั่วไปในแวดวงสังคมซุนนะห์เราเองนั่นแหละ ในสังคมซุนนะห์เราเองพี่น้องจะเห็นว่าบางทีน่ะครูบาอาจารย์ขัดแย้งกัน ครูบาอาจารย์ไม่ไม่ลงรอยกัน ถกกันไปถกกันมาเดี๋ยวพี่น้องไปดูใน Facebook ก็เจอละ ไม่ใช่ครูครูด่าครูบาอาจารย์ว่ากันอย่างเดียวคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็มาด่ากันละ อาจารย์คนนั้นน่ะมันโง่อาจารย์คนนี้น่ะมันหาว่าอย่างนั้นอาจารย์คนนั้นมันเป็นอย่างนี้อาจารย์คนนี้มันไม่รู้เรื่องสารพัดที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยยิ่งเป็นการเสริมเพิ่มไฟขึ้นมาในสังคมเรา ทำให้ชัยฏอนมันกระหยิ่มหยิงย่องมากขึ้นไปว่าเนี่ยคือสิ่งที่มันสามารถทำได้สังคมปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่น้องครับทำไมล่ะครับเราไม่เอาอายะกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะมาพิจารณาอย่าเอาความโกรธความเกลียดความชังของเรานั้นมาทำให้หลักการศาสนานั้นเสียหาย เราว่ากันไปตามหลักการ ถูกก็ถูกเราก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิด โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันอยากจะฝากพี่น้องนะครับไม่ว่าพี่น้องนั้นจะชอบอาจารย์คนไหน จะรักอาจารย์คนไหน ยังไงก็แล้วแต่พี่น้องต้องมารับฟัง อาจารย์อีกฝ่ายหนึ่งด้วยที่เขาพูดเรื่องศาสนา เพราะถ้าเราฟังอยู่แต่ฝ่ายเดียวเราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับอีกฝ่ายเขาพูดอะไร เราฟังอยู่แต่อาจารย์ของเราก็แน่นอนเขาก็ต้องยกในส่วนที่เป็นของเขา ให้เรานั้นเชื่อเขา แต่หลักการศาสนานั้นต้องเอ๊ะดิลูต้องมีความยุติธรรมพี่น้องก็ฟังให้หมดแล้วอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสิน บางทีก็เอามาโพสต์ละมาด่าละ คนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้เอามาโพสต์เอามาว่ากัน ยิ่งช่วงนี้นะครับในเรื่องของผมเนี่ยก็โดนเยอะเหมือนกัน ชี้แจงเรื่องหลักการ ก็จะมีคนมาอะไรนะครับมาหัวเราะเยาะ มาถากถางมาอะไรเป็นเรื่องที่ว่ามันก็เกิดขึ้นจนกลายเป็นเรื่องสังคมสนุกกันในปัจจุบันแล้วนะครับหรือว่าแม้กระทั่งล่าสุดที่มีการพูดถึง เรื่องของหะดีษใช่ไหมฮะรายงานอิหม่ามก็มีบางคนก็มาบอกว่าผมน่ะโกหกใส่อิหม่ามมุสลิมบ้าง หรือว่าใส่ร้ายใส่อิหม่ามคนนั้นคนนี้บ้างทั้งๆที่ว่ายังไม่ได้ฟังเหตุผลจากอีกฝ่ายหนึ่งเลย ตรงนี้ถามว่าถูกต้องไหม บางคนถึงกับโพสต์เลยนะครับบอกว่ามันผิดอย่างนั้นมันโง่อย่างนี้มันเรียนมาน้อยมันโกหก แต่ถามว่าได้ฟังอีกฝ่ายชี้แจงหรือยัง ซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะครับเรื่องนี้มันไม่ใช่ประเด็นอะไรที่ว่าใหญ่โตหรอก มันไม่ได้มีประเด็นอะไรที่แบบว่าตอบไม่ได้อะไรหรอกครับมันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องธรรมดาของวิชาหะดีษ อินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้นะฮะที่มัสยิดเราก็มีบรรยายเช่นเดียวกันเนาะ ก็จะมีการตอบคำถามเหมือนเดิมแหละนะครับในเมื่อมีการกล่าวหาเราก็ต้องชี้แจงแต่อินชาอัลลอฮ์เราก็จะชี้แจง ด้วยกับมารยาทที่ดีด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้แล้วว่าอย่าให้ความเกลียดชังของเรานั้นทำให้เรานั้นไม่ยุติธรรม เราก็ต้องตอบโต้ด้วยกับวิชาการที่มันดีงาม ตอบโต้ที่ว่าหวังว่าวันหนึ่งนั้นพี่น้องอีกกลุ่มอีกฝ่ายเขาเข้าใจในเรื่องหลักการศาสนาเขาก็อาจจะกลับมาสู่แนวทางที่ถูกต้องก็ได้ เช่นเดียวกันครับพี่น้องที่ว่าอาจจะถูกกล่าวหาว่าไม่ใช่เป็นซุนนะห์ ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในแนวทางอื่น เวลาเขาทำผิดไปอาจจะเผลอไปทำชิริก อาจจะเผลอไปทำบิดอะห์ เราก็ต้องหวังว่าวันหนึ่งเราเตือนเขาไว้แล้วเนี่ยเขาอาจจะฟังวันไหนก็ได้ แล้ววันไหนที่เขาเปิดใจฟังเขาก็พร้อมที่จะกลับมาสู่แนวทางที่ถูกต้องผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอกครับที่ ต้องการที่จะดื้อดึง ต้องการที่จะอวดเก่งต้องการจะตะกับบรยังไงฉันก็ไม่เอาหลักการไม่มีหรอกครับทุกคนก็กลัวนรกกันหมดทุกคนก็อยากเข้าสวรรค์กันหมดวันหนึ่งเขาฟังแล้วเขาอาจจะเปิดใจก็ได้ วันหนึ่งเขาฟังแล้วเขาอาจจะแบบว่าเออมันใช่นะแล้วเขาอาจจะกลับมาสู่แนวทางที่ถูกต้องก็ได้ พี่น้องต้องเผื่อใจตรงนั้นด้วย รักใครก็อย่ารักจนสุดตัววันหนึ่งอาจจะเป็นศัตรูกันก็ได้ เกลียดใครก็อย่าเกลียดจนสุดลิ่มเพราะวันหนึ่งคนที่เราเกลียดที่สุดอาจจะกลายเป็นมิตรแท้ที่เหลืออยู่คนเดียวของเราก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการอยู่ในดุนยานั้นอยากจะฝากพี่น้องในยะกุรอานเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเราต้องยืนหยัดแต่การยืนหยัดนั้นต้องยืนหยัดอยู่บนความยุติธรรม ยุติธรรมด้วยว่าแต่ละฝ่ายนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างถูกก็ว่ากันไปตามถูกผิดก็ว่ากันไปตามผิดอย่าจะต้องใช้ความเกลียดแค้นโกรธแค้นของเราไปด่าอาจารย์คนนั้นไปด่าอาจารย์คนนี้ไปด่าอาจารย์คนนู้นไปเยาะเย้ยบางคนเอาคำว่าอาจารย์ออกไปใส่คำนำหน้าอื่นแทน มันก็ยิ่งฟิตนะห์สิครับพี่น้องครับและยิ่งสังคมซุนนะห์เราตอนนี้เหลือผู้รู้กี่คนพี่น้องนับดูสิ ที่เขายืนหยัดในหลักการที่เขายืนหยัดในในในเรื่องของหลักการศาสนาเนี่ยเหลือน้อยลงน้อยลงแล้ว แล้วเราก็อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งที่ทำลายผู้รู้คนนั้นด้วยเราสนุกเหรอ เออผู้รู้คนนั้นก็เออโดนด่าจนกระทั่งเขาบอกเออกลับบ้านดีกว่าไม่ทำละ ทำธุรกิจดีกว่าได้ตังค์ด้วยรวยด้วย นอนอยู่บ้านสบายดีกว่าไม่ต้องมานั่งโดนใครด่าโดนใครว่าโดนใครระรานอยู่ตั้งฉายาต่างๆเราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ผู้รู้ในศาสนานั้นเหลือน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆพี่น้องครับส่งเสริมกันครับในสังคมอิสลามส่งเสริมกันครับในสังคมมุสลิมให้สังคมอิสลามสังคมมุสลิมเป็นสังคมแห่งความรักความเมตตากันให้เป็นสังคมที่เราให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นสังคมที่ให้โอกาสซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับเป็นสังคมที่ว่าวันหนึ่ง คนที่เราเกลียดเขาอาจจะเป็นมิตรที่ดีที่สุดของเราก็ได้ วันหนึ่งคนที่เราไม่ชอบเขาเขาอาจจะกลายเป็นอาจารย์ของเราก็ได้ วันหนึ่งไม่แน่วันเกียรมะคนที่เราเห็นว่าดีอาจจะไม่ดีก็ได้ อาจจะต้องมาขอความช่วยเหลือที่ทุ่งมะชัดมาขอคนนั้นคนนี้ให้ช่วยก็เป็นไปได้ วันหนึ่งคนที่เราเกลียดเขาไม่ชอบเขา เขาอาจจะกลายเป็นคนที่ว่าเราจะต้องไปขอให้เขานั้นช่วยขอชะฟาอะห์ให้แก่เราก็ได้ เพราะว่าคนดีๆนั้นมีโอกาสที่ชะฟาอะห์ขอการช่วยเหลือต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับคนที่เขารักได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับโดยเฉพาะผู้รู้ครูอาจารย์เนี่ยเราต้องให้เกียรติเขา หวังว่าวันหนึ่งเราไม่รู้ครับ คนหนึ่งอาจจะผิดพลาดเรื่องไหนก็แล้วแต่เขาแต่เรื่องดีๆอัลลอฮ์นั้นอาจจะรักเขามากก็ได้ วันหนึ่งท่านอิหม่ามอะห์มัดเคยถูกถาม นะครับอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ แล้วลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ย ก็วันหนึ่งก็มาคุยกับอิหม่ามอะห์มัดอิหม่ามอะห์มัดเจอก็บอกว่าไปไหนมานะครับไปไหนมาไปอะไรที่ไหนมา เขาก็บอกว่าฉันไปที่มัจลิสหนึ่งมาก็บอกชื่อมัจลิสไปไปที่ที่ฟังการพูดการบรรยายนั่นแหละ ซึ่งมัจลิสหรือว่าที่ฟังบรรยายตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่ว่า อาจารย์ที่บรรยายเขาไม่ชอบอิหม่ามอะห์มัด เขาไม่ชอบอิหม่ามอะห์มัด ชอบมีการว่าอิหม่ามอะห์มัดอยู่เป็นเนืองๆอยู่เป็นบ่อยๆว่าอิหม่ามอะห์มัดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนู้น พอคนคนนั้นเขาก็เหมือนกับว่ายังไงฮะก็บอกอิหม่ามอะห์มัดว่าไปไปไปฉันมาจากการฟังบรรยายจากคนคนนั้นแหละ แต่เขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากบอกเนาะเพราะว่าก็รู้อยู่ว่าคนที่เขาไปฟังมาเขาไม่ชอบอิหม่ามอะห์มัด อิหม่ามอะห์มัดตอบว่าไงฮะ อิหม่ามอะห์มัดบอกว่า ดีแล้วล่ะไปฟังเพราะว่าเชคคนนี้เขาเป็นคนที่มีความรู้ มีมีอะไรนะครับมีความรู้มีอิลมุนเราเอาส่วนที่เป็นความรู้น่ะมาสามารถใช้ปฏิบัติได้ คนคนนี้ฟังแล้วก็ตกใจ ก็บอกโอเชค มัจลิสที่ฉันไปน่ะเขาว่าอิหม่ามอยู่นะ เขาตำหนิอิหม่ามอยู่นะอิหม่ามให้เหมือนกับว่าสงสัยว่ายังให้ฉันไปฟังอยู่เหมือนเดิมกันนั้นหรือ ท่านอิหม่ามอะห์มัดบอกว่า เราก็ไม่รู้นะว่าคนคนหนึ่งเนี่ย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเขาคือคนดีๆอ่ะ คนดีๆบางคนอันนี้ตามความหมายนะคนดีๆบางคนอ่ะที่อัลลอฮฺรักเขาเนี่ย บางทีเขาอาจจะถูกทดสอบด้วยกับตัวของฉันก็ได้ให้เกียรติฉันอ่ะ คือเหมือนกับว่าท่านต้องการจะบอกว่าคนนั้นก็เป็นคนดีแหละเป็นคนมีความรู้แหละแต่เราทดสอบเขานี่จะทำไงให้ทดสอบให้เขานั้นเกลียดฉัน เพราะฉะนั้นเอาในส่วนดีๆของเขาแหละในส่วนที่เราทดสอบเขาอาจจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านอันนี้ก็ถือว่าเป็นบททดสอบของเขาเห็นไหมครับท่านอิหม่ามอะห์มัด แม้ว่าจะเจอผู้รู้ครูอาจารย์ที่ตำหนิเขาอยู่ตลอดก็ยัง บอกว่าให้ไปรับความรู้จากเขาได้ ตรงนี้เฉพาะกับคนที่มีความรู้นะ มีศาสนามีความเข้าใจก็ยังให้ไปรับความรู้ได้เพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องนะครับในช่วงท้ายคุตบะห์สั้นๆนี้ว่า เรายืนหยัดในการในศาสนาเนี่ยอย่าให้เราเป็นหนึ่งจากคนที่เยาะเย้ยถากถางคนอื่น อย่าให้เป็นหนึ่งของคนที่ทำลายผู้รู้ครูอาจารย์คนอื่นอย่าให้เป็นหนึ่งของคนที่ทำลายศาสนาแล้วท้ายที่สุดแล้วซุนนะห์ของเรานั้นถอยลงไปก็เพราะกลุ่มเราหรือว่าพวกเราโดยที่อ้างหรือว่าเข้าใจผิดไปเองว่าฉันน่ะยืนหยัดอยู่ฉันเนี่ยเป็นไงนะครับอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องอยู่ฝากพี่น้องนะครับในส่วนตรงนี้ด้วยขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงเมตตาทรงอภัยพวกเราทรงนำทางพวกเราให้เป็นกลุ่มชนที่รักกันเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เกลียดกันโกรธกันก็ต้องมีเหตุผลเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและโกรธหรือว่าเกลียดกันนั้นบนหลักการศาสนาที่ถูกต้องด้วยเถิดอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลิมุสลิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله คุตบะห์ที่สองฝากนะครับพรุ่งนี้ มีการเรียนการสอนที่มัสยิดเรานะครับมีการเรียนการสอนที่มัสยิดเราหลังละหมาดมักริบนะครับก็คงจะเป็นเรื่องการชี้แจงหะดีษนะครับหะดีษต่างๆที่ว่ามีการกล่าวมานะครับว่าผมอาจจะโกหกใส่อิหม่ามมุสลิมหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้มาฟังกันนะครับฟังเหตุผลทุกๆฝ่ายทุกๆด้านนะครับแล้วก็พี่น้องค่อยมาดูกันว่าอะไรเป็นยังไงอย่างน้อยก็เป็นการศึกษาความรู้นะครับไม่ได้ต้องการที่จะ ทะเลาะกันถกกันเอาเป็นเอาตายแต่ว่าให้พี่น้องได้ฟังวิชาการเฉยๆนะครับว่าเออความรู้น่ะมันเป็นยังไงมันมีแบบไหนบ้างนะครับก็ถือว่าพี่น้องก็เนียดนะฮะด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะมาเพื่อที่จะรับความรู้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้ผลบุญในการที่ว่าเรานั้นมารับฟังความรู้ตรงนี้ด้วย อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามัลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดาอะกะอาดาอัดดีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีด ช่วยพยุงอิหม่ามนิดหนึ่ง ระวังอิหม่ามนิดหนึ่ง อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอะละมุมาตัศนะอูน นั่นก็ได้